รอบที่แล้วบอสก็บ่นว่าขาดทุน รอบนี้บอสยังจะเติมเข้ามาอีกเหรอ
ก็เติมเฉพาะตัวที่ขายได้
แล้วรอบนี้บอสเติมไปเท่าไหร่
10 ล้านแต่เอาเฉพาะตัวที่แบบว่าลูกค้ามีแล้วพี่ว่าขายได้ ตัวอื่นที่เจ๊งๆก็ไม่ซื้อละ
รอบนี้บอสเติมอะไรเข้ามาบ้าง
เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ March 1.8e ปี 2018
บอสอันเก่ายังค้างอยู่เลย บอสยังจะเอามาอีกเหรอ
คือรุ่นนี้พี่ว่ายังไงก็ขายได้
แล้วคันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
199,000 บาท อันนี้4ประตูออโต้ปี 2017ว่าสวยปะ
สำหรับหนูหนูว่าสวยแต่หนูเป็นผู้หญิงอะบอสที่หนูขับกระบะมันไม่ได้ แล้วราคาเท่าไหร่คะบอส
479,000 บาท อันนี้ City i Turbo เลยนะ แนวเนี้ยเติมเข้ามาเยอะเลยแต่ว่าขายง่ายปะล่ะ
หนูว่าขายได้ไงก็ขายได้ ตามท้องถนนนักศึกษาก็ขับ คนเพิ่งทำงานก็ขับ คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
469,000 บาท คันนี้ BRV 1.5 SV ปี 2019ถือว่าสวยปะ
สำหรับหนูหนูว่าไม่สวย มันดูแก่ แต่ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่อะบอส
439,000 บาท เนี่ยคันนี้ Altis GR ปี 2019ถือว่าสวยปะ
สวยค่ะ ถ้าผู้ชายขับผู้หญิงน่าจะชอบ ว่าแต่คันนี้ราคาเท่าไหร่คะบอส
คันนี้ราคา 609,000 นี่คันนี้นะ Toyota Fortuner TRD
โคตรเท่ หนูบอกเลยเหมาะสำหรับรถครอบครัวไปเลย ราคาเท่าไหร่คะ
1,89,000 บาท อันนี้เป็น Pajero 2.4 GT ปี 2016 เธอคิดว่าไงรถแนวเนี้ย
ถามว่าสวยไหมก็สวย แต่ถ้าให้เลือกหนูชอบฟอร์จูนมากกว่า แล้วคันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
629,000 บาท อันนี้ก็ขายโคตรดีเลย แนวนี้เป็นไง ได้ปะ
body มันอวบไปหน่อย แต่ถ้าถามว่าโดยรวมโอเคไหมโอเคเลยเชียร์ ราคาเท่าไหร่คะ
549,000 บาท HRV คันนี้ปี 2018 ที่เอามา 5-6 คัน เพราะบอกเลยว่ารุ่นนี้ราคามันดีไม่ถึง 500,000 อ่ะ แล้วมันได้ขับรถแนวนี้แบรนด์หลักๆด้วย
ราคาคันนี้เท่าไหร่คะ
499,000 บาท แล้วถ้าคนเขาอยากดูรถตัวจริงเนี่ยต้องทำไง
ตอนนี้อ๊อกเล็ตออโต้มี 2 สาขา มีอยู่ที่เทพารักษ์สมุทรปราการ แล้วก็บ้านเก่าชลบุรี ใครสนใจติดต่อได้ที่อ๊อกเล็ตออโต้